สวัสดีครับท่านครับท่านครับภาคเหนือของเรานะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดพะเยานะฮะก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะครับที่จะต้องมีการเตรียมความพร้อมแล้วก็เฝ้าระวังเกี่ยวกับปัญหาหมอกควันและไฟป่านะครับในส่วนของจังหวัดพะเยานั้นนะครับก็มี นำโดยท่านณรงค์ศักดิ์เฉลิมเกียรตินะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมกับท่าน หัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆพร้อมกับ พลังมวลชนต่างๆแล้วก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่ทั้ง9อำเภอนะครับก็มีการเตรียมความพร้อม ที่จะรับมือกับปัญหาหมอกควันและไฟป่าที่จะเกิดขึ้นในช่วงฤดูแล้งหน้าแล้งนี้นะครับ ในส่วนของจังหวัดพะเยานั้นมีนะครับมาตรการและก็ความเข้มข้นนะครับในการรักษา ในการป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นนี้นะครับ จึงมี มาตรการและก็กลไกต่างๆหลายส่วนนะครับที่จะมีการ เตรียมการรับมือป้องกันปัญหาหมอกควันไฟป่าในครั้งนี้นะครับ ผมขอพาท่านไปติดตามมาตรการและก็กลไกต่างๆของจังหวัดพะเยานะครับซึ่งจะมีการเตรียมความพร้อมแล้วก็ระมัดระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ไปกันเลยครับ
ช่วงฤดูแล้งของทุกปีภาคเหนือตอนบนของประเทศไทยได้ประสบปัญหาหมอกควันปกคลุมจนก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพการประกอบอาชีพการท่องเที่ยวเศรษฐกิจทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งรัฐบาลถือเป็นนโยบายสำคัญที่จะต้องบูรณาการทุกภาคส่วนร่วมกันป้องกันและแก้ไขปัญหาดังกล่าว ซึ่งในท้องที่ของจังหวัดพะเยามีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดไฟป่าและเกิดการลุกไหม้ในพื้นที่ต่างๆโดยง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูแล้งของทุกปี เนื่องจากสภาพป่าในพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าเบญจพรรณและป่าเต็งรังและมีเชื้อเพลิงจากการเกษตรเป็นจำนวนมาก สำหรับสาเหตุของการเกิดไฟลุกไหม้นั้นเกิดขึ้นโดยมนุษย์เป็นผู้กระทำซึ่งสามารถกระทำได้โดยง่ายดายและสามารถลุกลามได้อย่างรวดเร็วและกว้างขวางและถือเป็นผลกระทบโดยรวมต่อทุกคน จึงจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งในส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นองค์กรต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคประชาชน จังหวัดพะเยาได้แต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนและติดตามสถานการณ์หมอกควันและไฟป่าของจังหวัดพะเยา เพื่อเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าในพื้นที่จังหวัดพะเยาจึงกำหนดให้คณะทำงานขับเคลื่อนและติดตามสถานการณ์หมอกควันและไฟป่าของจังหวัดพะเยา จัดการประชุมเพื่อวิเคราะห์สถานการณ์และแนวทางการดำเนินงานทุกวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์ณห้องประชุมสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพะเยา โดยมีนายประจน ประสกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นหัวหน้าคณะทำงาน
จริงๆแล้วเราเริ่มเข้มข้นตั้งแต่วันที่ 6 กุมภานะครับเป็นต้นมานะซึ่งได้ประกาศเป็นวาระของจังหวัดในเรื่องของการงดเผาทุกชนิดเนี่ยเพื่อแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่า แต่ในขณะเดียวกันในช่วงนี้เป็นช่วงที่ค่าฝุ่นละอองเริ่มใกล้จะเข้าสู่วิกฤตแต่ยังไม่เกินนะครับของพะเยาเรายังไม่เกิดนะครับรวมทั้งก็จะมีเสด็จของสมเด็จพระเทพในพื้นที่ทำให้เราต้อง ตั้งคณะทำงานขึ้นมาอีกชุดหนึ่งเป็นเรียกว่าคณะทำงานขับเคลื่อนในการป้องกันและแก้ไขปัญหา หมอกควันและไฟป่าในพื้นที่ซึ่งก็นัดหมายว่าเราจะประชุมกันวันเว้นวันกำหนดวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ซึ่งเราจะเอาข้อมูลเหล่านี้มานั่งวิเคราะห์กันแต่ละวันนะทุก 10 นาฬิกาว่าสถานการณ์ในช่วง 24 ชั่วโมงหรือ 48 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นค่าฝุ่นละอองเราเป็นยังไงซึ่งอุตุก็จะมานั่งเล่าให้เราฟังว่าการวิเคราะห์สถานการณ์ของอุตุลมนะอากาศนะครับฝนจะมาหรือไม่ อย่างไรนะครับรวมทั้งสถานการณ์ ค่าฮอตสปอตมันเกิดขึ้นแล้วก็ไปดูพื้นที่มันมีไฟจริงหรือไม่แล้วได้ดับทันเหตุการณ์แล้วทำไมไฟถึงเกิดมีคนไปเผา หรือไม่อย่างไรตอนนี้เราก็นำไปวิเคราะห์ว่า เราจะต้องป้องกันคนเสี่ยงคนเสี่ยงคนที่จะชอบเข้าไปหาของป่าไปอะไรก็แล้วแต่ไปจุดไฟในพื้นที่เสี่ยงซึ่งมันจะมีหญ้าแห้งเศษอะไรต่าง
ครับเนื่องจากช่วงนี้ก็เป็นช่วง ที่ทางจังหวัดพะเยาได้ประกาศที่เราเข้าใจกันก็คือช่วง 60 วันอันตรายนะครับ คือเราจะเริ่มของจังหวัดพะเยานี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านเฉลิมเกียรตินะครับได้ประกาศไปแล้วนะครับ คือช่วงตั้งแต่วันที่ 16 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 16 เมษายน 2560 เป็นช่วงที่ว่าห้ามเผาหรืองดเผา วัสดุเกี่ยวกับเชื้อไฟทุกชนิดนะครับ ฉะนั้นแต่สำหรับก่อนหน้านี้เราก็เป็นช่วงมีมาตรการ ป้องกันนะครับ ที่ผ่านมานั้นเราก็มีการจัดทำแนวกันไฟในพื้นที่หมู่บ้านต่างๆ หรือว่าพื้นที่เสี่ยง ที่ว่าจะเกิดไฟได้ง่าย ไม่ว่าพื้นที่ในพื้นที่ป่าและนอกพื้นที่ป่านะครับ เราก็ได้อีกอย่างหนึ่งเราได้สร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดพะเยาเป็นการขอความร่วมมือขอความร่วมใจทุกท่านว่าหากผลของการเกิดไฟป่านั้นมีผลกระทบต่อด้านสุขภาพและผลกระทบต่อการท่องเที่ยว ซึ่งพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพะเยาก็ให้ความ ร่วมมือและก็เข้าใจในถึง สิ่งที่จะกระทบเกี่ยวกับปัญหาหมอกควันไฟป่าสำหรับณเวลานี้นะครับ ปัญหาหมอกควันไฟป่าเราก็อยู่ในค่าPM10นะครับ ก็ ยังไม่เกินค่ามาตรฐานคือ 120 แต่ที่ผ่านมานั้นในปี 2560 ณ วันนี้นะครับ ยังไม่ เกินค่ามาตรฐาน แต่ก็อยู่ในห่วงที่ว่าเราต้องเฝ้าระวังค่าPM10 นะครับ
จังหวัดพะเยานะครับของเราในช่วงนี้ก็ถือว่า สภาพอากาศนะครับเข้าสู่ อาจจะถือว่าค่อนข้างที่จะ มี ฝุ่นละอองนะครับที่ค่อนข้างที่สูงนะครับก็ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับโดยท่านอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยท่านชัดชัยพรหมเลิศนะครับก็ได้สั่งการให้ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 8 กำแพงเพชรนะครับให้นำเครื่องจักรยานพาหนะอุปกรณ์ เครื่องใช้นะครับในเรื่องของการ ลด ฝุ่นละอองนะครับในอากาศและก็เพิ่มความชุ่มชื่นให้อากาศนะครับโดย มีเจ้าหน้าที่นะครับของ ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 8 กำแพงเพชรนะครับเข้ามาร่วมอยู่ทั้งหมดอยู่ 7 คนนะครับก็จะดำเนินการ ตลอดไปนะครับหมายความว่าช่วงที่จังหวัดพะเยานะครับยังอยู่ในที่สภาพอากาศยังไม่ลดนะครับเป็นปกตินี้นะครับในทีมนี้ก็จะอยู่ช่วยบูรณาการทำงานร่วมกับทางจังหวัดพะเยานะครับตรงนี้ ก็ เราจะมีโอกาสนะครับได้ทำงานร่วมกันนะครับ
นำกำลังนะครับเจ้าหน้าที่ทั้งหมดนะครับ7นายพร้อมด้วยนะครับเครื่องมือเครื่องจักรนะครับอุปกรณ์ทั้งหมด4รายการนะครับขึ้นมาช่วยนะครับเพื่อลด ปัญหาหมอกควันนะครับแล้วก็ฝุ่นละอองไฟป่านะครับของจังหวัดพะเยานะครับ ที่นำมานะครับครั้งนี้ก็จะมีรถนะครับ ดับไฟป่านะครับจำนวน1คันนะครับ รถยนต์ ต่อต้านวินาศกรรมนะครับพร้อมอุปกรณ์ดับเพลิงในอาคารและควบคุมระยะไกลนะครับจำนวน1ชุดนะครับ รถน้ำ ช่วยดับเพลิงนะครับขนาด 10,000 ลิตรนะครับ1คันนะครับแล้วก็รถ กู้ภัยนะครับเคลื่อนที่เร็วนะครับ1คันนะครับเพื่อใช้ในงานนะครับ เราจะปฏิบัติงานนะครับในครั้งนี้นะครับจนกว่า จะมีคำสั่งนะครับถอนกำลังนะครับหรือว่าปัญหาฝุ่นละอองที่จังหวัดพะเยาเบาบางลงนะครับ
ในส่วนของ
เดี๋ยวนะ
ทางอำเภอดอกคำใต้แม้ว่าเราจะเป็นพื้นที่ที่เราไม่ได้เป็นปัญหาหมอกควันไฟป่ามากนะครับเราไม่ได้ติดพื้นที่10ตำบลของจังหวัดพะเยาแต่เราเองก็ได้เห็นความสำคัญของปัญหาหมอกควันไฟป่านะครับ เราเห็นว่าการเกิดหมอกควันไฟป่ามันทำลายธรรมชาติรวมทั้งก่อปัญหาสุขภาพของพี่น้องประชาชนท่านผู้ว่าการจังหวัดเองก็ได้เน้นย้ำให้แก้ไขปัญหาเรื่องนี้ครับในส่วนของอำเภอก็มีมาตรการหลายในหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นการตั้ง จุดบัญชาการ เฉพาะกิจนะที่อบต.ป่าซางในวันนี้นะครับซึ่งสืบเนื่องจากการเสด็จพระดำเนินของพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับในวันที่ 10 นะครับแม้น 8 9 10 จะปลอดการจุดเชื้อเพลิงหมอกควันไฟป่าอย่างสิ้นเชิงในพื้นที่ตรงนี้นะครับ
ครับซึ่งขณะนี้ทางอำเภอก็มีคำสั่งออกมาจากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยออกมาสมทบกับ3หมู่บ้านนี่เข้าเวร ตั้งแต่8 โมงถึงประมาณเที่ยงคืนหมู่บ้านละ3คน นะครับมาสมทบกับหมู่3หมู่บ้านที่หมู่ละ30คนเนี่ยนะครับ
จะเป็นผู้หลวงผู้ช่วยทั้งสอง
ปหลวงบ้านผู้ช่วย
ผู้นำ
ระหว่างซึ่งตอนนี้มันเหลืออยู่ประมาณ39วันนะครับเนาะ ก็จะดำเนินการนี่คือไฟป่าในอำเภอจุนเนี่ย ในตำบลกรรมเนี่ย คือบ่มีปัญหาเกิดขึ้นในชุมชนอีกครับ
เมื่อได้รับไปแจ้งนะครับมีเหตุไฟไหม้ปั๊บ พวกผมนะครับก็ ต้องรุด ไปที่เกิดเหตุนะครับ หนึ่งจะต้องเตรียมคาดนะครับสำหรับ ก่อไฟไหม้สอง ไม้ตบ สามถังน้ำ นะครับ แล้วรุดไปยังที่ ไฟ ที่เกิดไฟไหม้อยู่นะครับ เพื่อดับนะครับแล้วก็ทำแนวกันไฟนะครับที่ดับไปที่จะต้องทำแนวกันไฟก็ต้องทำแนวกันไฟโดยรอบที่ไฟเกิดขึ้นครับ ในเมื่อยังบอกเกิดเหตุเตี้ยนะครับทางชุดเฝ้าระวังนะครับ ช่วงเจ้า นะครับจะแบ่งออกเป็นชุดละ10 คน นะครับแบ่งอยู่3ชุดนะครับ รอบเจ้า10 โมง ออกนะครับ ออกลาดตระเวนว่ามีเกิดไฟไหม้ก่อแต่ละจุดนะครับแล้วก็วิทยุติดต่อ สื่อสารด้วยกันตลอดนะครับแล้วก็รอบที่2ที่จะออกบ่ายประมาณบ่าย 2 โมงถึง 4 โมงนะครับแล้วก็กลางคืนก็สแตนบายไว้นะครับ
นะครับผมก็เป็นตัวแทนนะครับของศูนย์เขต8นะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับมาตามคำสั่งนะครับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับเพื่อมาช่วยนะครับแก้ไขปัญหา หมอกควันนะครับแล้วก็ไฟป่านะครับที่จังหวัดพะเยานะครับ ก็ที่เรานำมานะครับชุดนี้ก็จะเป็น รถนะครับดับไฟป่านะครับซึ่งเป็นรถโฟร์วิวนะครับยกสูงนะครับบรรจุน้ำ มีสามารถบรรจุน้ำได้นะครับ แล้วก็ มีโฟมนะครับตัวนี้นะครับ สามารถที่จะเข้าไปในพื้นที่ธุรกันดารได้นะครับเป็นรถโฟร์วิวนะครับ ในตัวรถก็จะมีอุปกรณ์พวกสายดับเพลิงนะครับแรงดันสูงนะครับเป็นสายสีแดงๆที่เรามองเห็นทั้งสองข้างครับ อัตราการฉีดนะครับของสาย ดับเพลิงสีแดงนะครับ250 ลิตรนะครับต่อนาทีซึ่งค่อนข้างจะประหยัดน้ำแล้วก็เป็นหัวฉีดที่ทันสมัยนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งที่เราจะมองเห็นอยู่ทางด้านนู้นนะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็น หุ่นยนต์ดับเพลิงนะครับ เป็นลูปนะครับตัวนู้นนะครับ เป็นหุ่นยนต์ดับเพลิงนะครับก็ ตัวนี้นะครับเป็น หุ่นยนต์ดับเพลิงที่สามารถควบคุมนะครับด้วยรีโมทคอนโทรลนะครับตรงนี้ฮะ นะครับ ด้วยรีโมทคอนโทรลนะครับสามารถควบคุมได้ระยะทางประมาณ300 เมตรนะครับ ในการเข้าไปดับสามารถที่จะเข้าไปดับโดยที่เจ้าหน้าที่ไม่ต้องตามเข้าไปได้ในกรณีที่ พื้นที่ที่ค่อนข้างมีอันตรายนะครับ นะครับในตัวของหุ่นยนต์ดับเพลิงตัวนี้นะครับก็จะเป็นเซตเดียวของรถยนต์ต่อต้านวินาศกรรมนะครับ พร้อมอุปกรณ์ดับเพลิงในอาคาร ด้วยระบบควบคุมระยะไกลนะครับในตัวรถก็จะ มีโฟมเคมีนะครับมีระบบสายส่งสายฉีดมีหัวฉีดนะครับ สามารถที่จะไปทำงานได้เบ็ดเสร็จด้วยในรถคันเดียวเลยนะครับ
ในช่วงของนี้นะครับที่เราได้ประกาศ60 วันที่ห้ามเผาป่าอย่างเด็ดขาดนี้นะครับก็คิดว่าเราได้รับความ ร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะทั้งฝ่ายอำเภอทุกอำเภอทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ทางปกครองท้องที่ไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านอาสาสมัครและรวมทั้งทาง ป่าไม้นะทางทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทางเจ้าหน้าที่ไฟป่านะครับรวมทั้งองค์กรภาคเอกชนด้วยนะครับก็ได้ ระดมสรรพกำลังนะแล้วก็สร้างการเรียนรู้นะครับให้ประชาชนเนี่ยได้ตระหนักถึง พิษภัยของการเผาป่านะครับเพราะฉะนั้นการให้มันเกิดไฟป่าแล้วการดับนั้นมันเป็นการที่ยากนะครับส่วนใหญ่แล้วเราจะเน้นในเรื่องของการป้องกันไม่ให้มีการเผานะครับเพราะว่าถ้ามันมีเผาแล้วมันจะการดำเนินการเนี่ยมันจะยากลำบากนะครับเราก็ใช้วิธีการป้องกันนะครับมีการให้การเรียนรู้ทั้งขอความร่วมมือทางพระเถรานุเถระเจ้าคณะอำเภอและเจ้าพระสังฆาธิการทุกวัดนะครับได้ช่วยกัน ช่วยบอกญาติโยมนะครับไม่ให้มีการเผานะฮะไม่ก็มีการเผาป่ารวมทั้งครูบาอาจารย์นะครับให้บอกกับนักเรียนไปนะครับว่าให้ไปบอกพ่อแม่และลุงป้าน้าอาเพื่อนบ้านนะที่ อยู่ในบริเวณใกล้เคียง ของนักเรียนนะครับว่าไม่ควรที่จะมีการเผาป่าเพราะการเผานั้นจะเพิ่มทำให้เพิ่มความร้อนและฝุ่นละอองในอากาศทำให้อากาศนั้นไม่บริสุทธิ์แล้วก็เป็นคนที่สูดดมเข้าไปก็จะทำให้ร่างกายอ่อนแอแล้วก็ทำให้ ถ้ามีการเผาป่าแล้วก็จะทำให้สัตว์ป่านั้นจะหา ไร้ที่อยู่อาศัยแล้วก็ทำให้ความอุดมสมบูรณ์ของ ธรรมชาติก็จะลดลงไป
ครับท่านครับ ส่วนมากแล้วจังหวัดพะเยาจะเป็นพื้นที่ป่า จะเป็นป่าเบญจพรรณหรือป่าเต็งรังนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงฤดูแล้งเนี่ยนะครับก็ ใบไม้ ต้นไม้ก็จะ ใบจะร่วงนะครับแล้วก็จะเป็น เชื้อเพลิงได้ง่ายมากนะครับถ้าหากมีการจุดเผาป่าแล้วก็จะเกิดการลาม ไปอย่างกว้างขวางทีเดียวนะครับ ในชุดปฏิบัติการมาตรการต่างๆของจังหวัดพะเยานะครับก็ถือว่าเป็นมาตรการที่เข้มข้นนะฮะเฝ้าระวังในระยะเวลา 60 วันตั้งแต่ 16 กุมภาพันธ์ไปจนถึง 16 เมษายนนี้นะครับก็พะเยาจะปลอดการเผาและปลอดหมอกควันนะครับผมยุทธภูมินามวงศ์ หัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศ รายงานจาก อำเภอจุนนะครับตำบลห้วยข้าวก่ำอำเภอจุนจังหวัดพะเยาครับสวัสดีครับ